สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับคุณพิมพ์ร้านม่านสวย SP หรือว่าช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ วันนี้พิมพ์ไม่ได้เย็บผ้านะคะ วันนี้พิมพ์จะมารีวิวนะคะ ม่านที่ฮิตที่สุดนะคะ ช่วงณเวลานี้เขาฮิตม่านอะไรกันนะคะ ม่านนะคะ ผ้าม่านนะคะ เป็นของตกแต่งบ้านชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถเลือกให้เข้ากับตัวบ้านและเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ ทางร้านนะคะ ยินดีให้คำแนะนำและบริการหลังการขายนะคะ ม่านที่นิยมนะคะ จะมีม่านจีบนะคะ สะดวกใช้งานง่ายเรียบร้อย luxury สบายตานะคะ ม่านตาไก่นะคะ ม่านตาไก่เนี่ยจะเหมาะกับตัวบ้านมาก สะดวกใช้งานง่ายไม่อมฝุ่นนะคะ ม่านลอนนะคะ ม่านลอนเนี่ยโมเดิร์นทันสมัยสบายตานะคะ ต่อไปก็จะเป็นม่านหลุยนะคะ ม่านหลุยเนี่ยไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่ เพราะว่าม่านหลุยราคาค่อนข้างแพงหนึ่งแล้วก็อมฝุ่นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นม่านพับนะคะ ม่านพับโมเดิร์นทันสมัยสบายตานะคะสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ มีแมว มีน้องหมานะคะ ใช้ม่านพับจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเราดึงขึ้นพับขึ้นไปแล้วนะคะ ม่านพับจะดูโมเดิร์นกว่านะคะ ส่วนม่านอื่นๆนะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ และจะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ม่านที่ได้รับความนิยมที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะคะ ต้องยกให้ม่านตาไก่เลยค่ะนะคะ การที่เราจะเย็บม่านตาไก่นะคะเราจะทำม่านตาไก่ให้สวยโมเดิร์นให้แตกต่างจากม่านสำเร็จรูปนะคะ พื้นที่ได้เนื้อผ้าการตัดเย็บนะคะ ถ้าลูกค้าติดตามชมในรีวิวต่างๆของพิมพ์นะคะ ลูกค้าจะเห็นนะคะว่าพิมพ์จะตัดเย็บเองใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะว่าคุณพิมพ์ตัดเองใช่ไหมคะตัดเย็บเองใช่ไหมคะ พิมพ์ตัดเย็บเองนะคะ ลูกค้าสามารถดูรีวิวนะคะ ตั้งแต่การไปขายงานตัดเย็บติดตั้งนะคะ พิมพ์ใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ บ้านลูกค้าก็เหมือนบ้านของเรานะคะ แล้วตรวจรับงานเสร็จนะคะ นั่นแหละค่ะหมดหน้าที่ของช่างนะคะแล้วก็รับประกันหลังการขาย1 ปีเต็มนะคะ ทางร้านนะคะ บริการซักผ้าม่านเฉพาะลูกค้าที่สั่งตัดจากทางร้านเท่านั้นนะคะ ทางร้านไม่รับลูกค้านอกนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ทางร้านก็เลยเลือกที่จะรับเฉพาะลูกค้าที่สั่งตัดผ้าม่านจากทางร้านเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นบริการหลังการขายนะคะ วันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้คุณพิมพ์ ร้านม่านสวย SP หรือว่าช่างพิมพ์ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ